ตอนนี้นะครับ เราได้นำตะปูสังควานรนะครับ โยนเข้าเตา ต้องเข้าใจนะครับว่าตะปูสังควานรเนี่ยมันมีสนิมอยู่ ในกรรมวิธีโบราณเนี่ยเขาจะโยนเข้าเตาไล่สนิมจากนั้นก็จะนำมาผูกรวมกันเป็นก้อนนะครับ ทำตามโบราณทุกอย่างเลยไม่มีการเชื่อมไม่มีการอะไรเลยนะครับ อันนี้คือหล่อหลอมไปแล้วช่างก็นำถ่านนะครับสุมแล้วเดี๋ยวก็จะเร่งไฟนะครับ ขอกราบวันทาครูเตาครูเตาถลุงครูเตาที่มีเมตตาดลบันดาลให้การถลุงเหล็กพร้อมทั้งการหล่อหลอมเหล็กในครั้งนี้มีความสำเร็จผลทุกประการข้าพเจ้าขอยอกรพระวิษณุลงมาเมตตาช่วยให้การกระทำครั้งนี้มีความสำเร็จทุกประการด้วยเจ้าข้าสาธุ ตอนนี้นะครับ ไฟกำลังโหม ไฟจากภูเตานะครับกำลังโหมในสังควานร ที่หล่อหลอมอยู่ในเตา นะครับใช้ไฟ ประมาณเกือบ 1,000 องศาเซลเซียสนะครับมีความร้อนแรงมากนะครับ ก็ เราจะต้องเผาสนิมแล้วก็หล่อหลอมให้ก้อนเหล็กเนี่ยติดกันนะครับจากนั้นก็จะนำก้อนเหล็ก ที่เชื่อมติดกันเป็นก้อนจากการเผาไฟนะครับเข้ามาทุบเข้ามานวด ด้วยค้อนที่ตีจากมือคนเพื่อให้งานนั้นออกมาดี พร้อมทั้งมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ ร่วมกันด้วยนะครับ หลังจากเอาก้อนเหล็กออกมาจากเตานะครับ ก็ได้นำมาเขาเรียกว่านวดเหล็กด้วยค้อนมือนะครับ ให้มันติดกันนะครับ เนี่ยนะครับนวดเหล็กด้วยค้อนมือให้มันติดกันเห็นไหมครับ ของเขาเรียกว่าสังวานรหลายๆตัวนะครับรวมอยู่ในก้อนเหล็กเดียวกัน มันเป็นความมหัศจรรย์แห่งภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่ทำกันมานับหลายร้อยปีนะครับ เห็นไหมครับจากตะปูสังควานรรวมกันหลายสิบตัวกลายมาเป็น ก้อนเหล็ก ที่พร้อมจะยืดแล้วก็นำไปทำเป็นเทพศาสตรานะครับตอนนี้นะครับ เหล็กที่ออกมานะครับ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับที่จะ ออกมาเป็นก้อนเหล็ก เห็นไหมครับ ก้อนเหล็กนะครับที่ผิวนะครับ มีความแนบแน่น อยากให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้คือเป็นเนื้อเหล็กล้วนๆนะครับ เนื้อเหล็กที่ผ่านเตาถลุง ที่เอา ก้อนแร่เหล็กที่เจอตามทุ่งตามท้องไร่ท้องนา นะครับเอามาหล่อหลอม3 วัน 3 คืนนะครับสุมด้วยถ่านสุมด้วยฟืนนะ จนออกมาเนี่ยครับ เราก็จะผสมส่วนผสมตัวเนี้ย เข้าไปในก้อนเหล็กด้วยบางคนอาจจะไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เมื่อตีด้วยค้อนใหญ่แล้วนะครับก็จะต้องมาตีไล่ด้วยค้อนเล็กนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวจะผสม นะครับ signature เลยนั่นคือ มีดหุบกระทิงช่างแป๊ะนินใส พร้อมทั้งสังฆวานรอันศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้เป็น signature เลยนะครับถือว่า แล้วที่สำคัญนะครับ เล่มนี้เป็นมีดสัปเหร่อที่วัดหุบกระทิงสัปเหร่อวัดหุบกระทิงใช้มาอย่างโชคโชน บอกได้เลยว่า หลายร้อยศพ หลายร้อยศพแน่นอน ตอนนี้นะครับ กำลัง ถอดด้ามนะครับ หุบกระทิงนะครับ ถอดด้ามก่อนที่จะนำมาผูกรวมกัน กับตะปูสังฆวานรนะครับ ถอดด้ามแล้ว เห็นไหมครับได้ใบมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปผูกรวมกันกับตะปูสังวานรและก็เหล็กน้ำพีนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมสังฆวานรนะครับ เพื่อจะได้ผูกเพราะว่ามันเป็นแนวตรงนะครับกับมีด ช่างก็จำเป็นจะต้องจัดระบบด้วยนะครับ